ได้ค้นพบตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรอยากเรียนอะไร มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะ
หนูเป็นคนที่สับสนในความฝันของตัวเอง จากที่พี่ๆสานฝันได้มาพูดคุยกับเราทำให้เราได้แบบชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าเราอยากเรียนคณะไหนสาขาไหนทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในความฝันของตัวเองมากขึ้นค่ะ ได้ความรู้ในเรื่องทุนการศึกษาเรื่องการสอบ ที แคส ในการเข้ามหาลัยในแต่ละรอบ
ได้รับความรู้มีทุนการศึกษาที่มอบให้เราได้เรียนต่อแล้วก็การสอบ ที แคส ค่ะ
หลังจากนี้หนูจะเตรียมตัวเองเพื่อให้พร้อมสำหรับ ที แคส รอบที่หนึ่งค่ะ
อยากให้พี่ๆสานฝันมาจัดกิจกรรมแบบนี้อีกต่อไป
เราได้รับความรู้ในวันนี้นะคะทำให้เราได้ไปแนะแนวหรือว่าแนะนำเพื่อนๆคนอื่นนะคะที่ไม่ได้ร่วมโครงการที่ไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราเราสามารถไปแนะแนวไปพูดคุยกับเขาว่าเราสามารถเรียนต่อได้นะเข้าคณะนี้ได้นะเรามีทุนการศึกษาได้นะทำให้คนที่ไม่มีโอกาสได้มามีโอกาสเหมือนเราอะค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆสานฝันและก็พี่ๆหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขชุด เก้าห้าสี่ ที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้